สิบเมตรสามสิบเมตรอันนี้ก็แล้วแต่แต่ปัจจุบันทางพี่น้องราษฎรก็ยัง ทำกินอยู่นะครับแต่ไม่ได้ออกโฉนด นะครับอันนี้ที่ท่านให้คำถามว่าข้างในกับข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นข้างนอกอตอนนี้ ที่เราประชาคมกันครั้งก่อนเนี่ยอย่างน้อยเราจะกันแนวเขตไว้อย่างน้อยนะครับสิบห้าเมตร ไว้เป็นที่สาธารณะเพื่อทำอะไรต่างๆอันนี้ใช้มติของประชาคมก่อนแต่ไม่ได้หมายความว่าที่บางคนโฉนดตรงเนี้ยเข้าลึกไปถึง สามสิบสี่สิบ เมตรแล้ว เขาสาธารณะแค่สิบห้าเมตรส่วนที่เหลือ ยี่สิบสามสิบ เมตรจะเป็นของชาวบ้านก็ไม่ใช่นะครับ ยังไม่ได้ออกโฉนดเหมือนเดิม นะครับอันนี้แต่ว่าเขาก็อยู่ของเขาไปนะครับซึ่ง เราเน้นการพัฒนาก่อนนะครับอันนี้คือแนวทางที่เราจะดำเนินการส่วนตรงนี้นะครับ เราขุดไปแล้วสี่เฟสนะครับอันนี้ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วนะครับเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสามท่านรัฐมนตรีว่าการนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสขณะนั้นเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับได้นำคณะนายกรัฐมนตรีนะครับมาที่นี่ มามาจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับล่างสุดเลยตรงประปา นะครับเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากมาก็อนุมัติเงินมาให้กรมชลประทานพี่สวยนะครับประมาณพันกว่าล้านที่มาพัฒนาจากเดิมน้ำเก็บตรงนี้แค่ ห้า ห้าล้านแล้วก็อันนี้ก็ตื้นเขินนะครับปัจจุบันเก็บ จริงๆเนี่ยถ้ามันตามที่พี่สวยว่านะครับจะเก็บได้ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบแต่ข้อที่จริงเวลาเราจะเก็บจริงๆอ่ะมันจะกระทบข้างบนนี้ เพราะว่าเราทำฝายพับได้ ถ้าทำยกฝายสูงมันก็จะท่วมเหล่านี้บางที่ที่มันเป็นแอ่งที่เป็นที่มาที่เราท่านรัฐมนตรีว่าวันก่อนว่าเราอาจจะต้องลงพื้นที่ว่าตรงไหนได้รับผลกระทบ เพราะว่าถ้าอาจจะไม่กี่จุดแต่เราก็ต้อง ลดระดับลงไม่งั้นชาวบ้านก็เดือดร้อน นะครับเราเก็บจริงๆอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบห้าล้าน นะครับแต่จริงๆศักยภาพอ่ะเก็บได้ประมาณยี่สิบกว่าล้านแต่เก็บจริงๆประมาณสิบห้าล้านไม่งั้นมันจะกระทบสองข้างนะครับก็หารือกับทางที่ปรึกษาไว้เบื้องต้นเหมือนกันว่าอาจจะต้องมาทำ ตรงที่เปลี่ยนวิถีนะครับที่น้ำท่วมประจำเพื่อให้เก็บน้ำได้เต็มพื้นที่และจะได้ใช้น้ำได้นะครับอันนี้ก็ที่ผ่านมาดำเนินการแล้วมันจะมีมรดกของพี่ประโมทที่ทิ้งไว้อยู่สามจุด นะครับมรดกคือกองดิน แต่ไม่ใช่มรดกบาปเนาะพี่เนาะ มรดกกองดินนะครับที่ทิ้งไว้ให้เรา ที่เราจะต้องมาคิดมาทำต่อ น้ำเนี่ยเราได้อยู่แล้วแล้วก็ปีนี้ทราบว่าทางท่านรัฐมนตรีได้งบสนับสนุนงบประมาณระบบกระจายน้ำอยู่ห้าจุดนะครับ จุดแรกน่าจะอยู่ประมาณนี้จุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้านะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้าน นะครับกำลังจะดำเนินการเพื่อระบบกระจายน้ำให้ มีน้ำแล้วให้ทุกคนได้ใช้แต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังคิดต่อว่ากองดินนะครับจุดนี้ที่เราอยู่อยู่แล้วบ้านควายเมื่อก่อนบ้านควายเนี่ยอยู่ตรงนี้แต่อยู่แบบกระจัดกระจายไม่มีการจัดการสาธารณูปโภคใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็เลยแล้วบางจุดก็กระจัดกระจายกันตามตามลำน้ำเนี่ยแล้วก็มันมีเรื่องเคยร้องเรียนนะครับไปยัง สำนักนายกแล้วก็ส่งมาให้อำเภอแก้ไขก็คือเขาเกรงว่า มูลของควายเนี่ยนะครับมันเป็นต้นน้ำแล้วมันจะทำให้น้ำเสียน้ำอะไรต่างๆนะครับก็พยายามสร้างอำเภอก็ร่วมกับทุกภาคีนะครับมาช่วยกันสร้างความเข้าใจก็เลยเอามารวมจุดตรงนี้ตั้งแต่การขุดละกับเขตห้ามล่าเนื้อที่อยู่ประมาณแปดสิบไร่โดยประมาณ นะครับตรงนี้เราจะจัดระเบียบแล้วเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสองร้อย เจ็ดสิบห้าไร่โดยประมาณนะครับก็อันนี้เป็นกองดินที่ทับถม นะครับอันนี้จุดแรกจุดที่สองนะครับก็คือ ขุดขุดระวาง ให้เป็นรูปหัวใจนะครับปัจจุบันได้พัฒนาเป็นเกาะกลางน้ำรูปหัวใจแล้วคณะสงฆ์ทั้งจังหวัดมีมติให้เป็น ในส่วนของพุทธอุทยานซึ่งเราได้มีการปั้นพระพุทธรูป ตามปางนาคปกนะครับสนับสนุนโดยท่านท่านธรรมนัสกับคณะสงฆ์นะครับตอนนี้เราดำเนินการแล้วก็ทางกรมชลของ พี่สวยนะครับก็ได้ บริจาคนะครับทำห้องน้ำทั้งของชายและของหญิงทั้ง ของพระสงฆ์ด้วยนะครับพี่ประโมทเลยน่าอิ่มบุญนะครับทำบุญตลอดนะครับสองห้องน้ำเพราะผมไม่รู้ไปเอาที่ไหนนะครับใช้เงินประมาณสามแสนกว่าบาทก็ขอพี่ประโมทกับพี่หินอย่างเดียวนะครับ ก็ได้แล้วก็ถนนต่างๆเราก็บูรณาการกันบริจาคต่างๆนะครับซึ่งท่านที่ปรึกษาก็บริจาคมาหลายบาทนะครับในการทำไฟทำถนนอะไรต่างๆแล้วกากยางด้วยเราจะพัฒนาแล้วเดี๋ยวเราจะมีการพัฒนาต่อไปอันนี้จุดสองจุดสามคือเกาะ เขตห้ามล่าตรงนี้เดิมทีเราขุดจะให้ทำเป็นจุดเช็คอินนะครับท่านที่เป็นรูปอย่างนี้นะครับแต่มันแหว่งนิดหน่อย ตอนนั้นพี่ประโมทอาจจะเมาหมัดอยู่โดนใช้งานเยอะแกก็เลยขุดไม่เหมือนของจริงทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องโทษพี่ประโมทคนเดียว นะครับเพราะมันมันไม่ได้สัดส่วนนะดูแล้วนะครับเหลือตรงนี้นิดนึง นะครับเป็นรูปเช็คอินอันนี้คือจุดที่สามจุดที่สี่อันนี้คือ
จุดจุดที่สามกี่ไร่ในอำเภอ
จุดที่สามนี่อยู่ประมาณสอง สองร้อยกว่าไร่เหมือนกันครับ เนาะอ่าสองร้อยกว่าไร่เหมือนกันนะครับแล้วจุดที่สี่ที่เราต้องการมีการพัฒนาก็คือ ป่าไคร้เนี่ยพันปีเป็นส่วนอนุรักษ์แต่ปีที่แล้วจากการขุดของกรมชลประทานน้ำไหลลงตอนแรกมีนักวิชาการมาให้คำข้อมูลผมผมก็ยังไม่เชื่อ ผมไม่มีความรู้แต่พอถึงฤดูแล้งมันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆน้ำเนี่ยไหลลงร่องลึกนี่หมดเลยแล้วทำให้ตรงนี้ตื้นเขิน ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยน้ำมันจะเป็นแอ่งแล้วก็มันจะท่วมตรงนี้ด้วยมันจะเป็นป่าไคร้สร้างความชุ่มชื้นเป็นที่ของอยู่ปูหอยปูปลาอะไรต่างๆแต่พอมีการขุดได้รับผลกระทบโดยตรงคือน้ำตรงนี้ไหลลงมาหมดนี่เลย เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ปีที่แล้ว นะครับก็รบกวนท่านรัฐมนตรีว่าการเองครับตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีโทรหาท่านท่านปลัดกระทรวงทรัพย์ เนาะเขตห้ามล่าเขตห้ามล่าขอเงินก็ไม่ได้ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสโทรไปหาท่านปลัดกระทรวงแป๊บเดียวโอนเงินมาให้สี่แสนบาท นะครับ
หนึ่งครับนายครับ
ให้ในวงเงินสี่แสนแต่ใช้แค่หนึ่งแสน เราใช้อย่างประหยัดนะครับก็ระดมกันกำนันผู้ใหญ่บ้าน เครื่องพญานาคสูบน้ำนี่เสียไปหลายเครื่องนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยตรงนี้นะครับเป็นซากที่เราทำไว้ก็คือขุดตรงนี้ให้น้ำมันเข้าไปถึง เพราะฉะนั้นพี่ประโมทได้กรุณาเห็น ปัญหาตรงนี้เมื่อกี้เราทำไปสี่เฟสแล้วเฟสหกก็คือระบบกระจายน้ำเฟสห้านะครับเฟสหกปั๊บ นะครับก็จะทำตรงนี้ เป็นเรียงหินทั้งหมดนะครับรอบเกาะกลางน้ำรูปหัวใจ แล้ววันก่อนท่านที่ปรึกษาได้กรุณาให้ท่านสุรชาตินะครับพอสำนักโครงการได้ทางพี่สวยได้ขอโครงการเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปอีกประมาณ หนึ่งล้านกับสองล้านบาทนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ที่ปรึกษาวันนี้ครับว่าจะได้หรือไม่ นะครับว่ามาเพิ่มเติมกับท่านรองปลัดนะครับอันนี้ในส่วนนี้
ระยะเกษตร
อ่า แล้วก็ เป็นปีหกแปดแล้วก็ในส่วนของเขตห้ามล่าเนี่ย ป่าไคเนี่ยก็จะทำเป็นคล้ายๆกับคลองเวนิสนะครับ กว้างอยู่ประมาณช่างเปาเท่าไหร่นะครับเมตรถึงสองเมตรตามสภาพโดยไม่ให้ทำลาย สัตว์ป่าด้วยให้เรือเอาเข้าไปแล้วล่องน้ำเข้าไปเพื่อหน้าแล้งจะได้มีน้ำหล่อเลี้ยงแล้วไม่แล้วก็เราจะได้ไปดับได้ได้เร็วขึ้นแล้วก็เป็นเชิงท่องเที่ยว
ในอำเภอเดี๋ยวเครื่องจักรอย่าไปขุดห้าเมตรสองเมตรนี่
ขอขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมคือคือตรงนี้นะครับที่เราคุยกันกับชลประทานเราวางแผนไว้ว่าเราจะใช้ ร่องน้ำเดิมร่องน้ำธรรมชาติเดิมครับเพราะว่า ข้างในมีร่องน้ำธรรมชาติเดิมอยู่อาจจะ
ทำเป็นประตูปิดน้ำเข้าออก
ขยายนิดหน่อยครับครับ
ครับทำเป็นประตูปิดน้ำ
แล้วก็ทำประตูปิด
จริงจริง
เข้าออก
น้ำเข้าออก
ในอำเภอใช้แรงงานคนก็ดีนะไม่ได้จ้างงาน
ก็ก็อยู่ที่ท่านหัวหน้าปราโมทครับ หัวปราโมทสั่งยังไงเราก็ทำอย่างนั้นครับ <laughs> อันนี้อ่าอันนี้ทั้งหมดทราบว่าทางพี่ปราโมทของบปีหกแปดไปแล้ว อ่าหกสิบหกล้าน จริงๆท่านรัฐมนตรีว่าการว่าจะเอาทำไมหกแปดเอาหกเจ็ดเลยแต่พี่ปราโมทว่าไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เราก็เห็นใจพี่เขานะครับ
ใช้เงินไม่ทัน
ก็ไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ
อันนี้ก็มีอะไรก็ให้หกแปดครับว่าหกเจ็ดผมจะเกษียณละ
จริงๆเอามาให้อำเภอ
ไอ้ตรงตรงนี้ต้องขออนุญาตไหม ขุดอ่ะ
ก็
ขออนุญาตทางนี้ไหม
คือคืออย่างนี้ครับตรงตรงตรงนี้ในที่สาธารณะเนี่ยนายอำเภอดูแล
อ่า
แต่กรณีกระทบกับสัตว์เนี่ยเขตห้ามล่าแต่ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ยตรงนี้ เราจะทำเป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เพิ่มศักยภาพในการดูแลสัตว์ มันเข้าเงื่อนไขของเขา ครับก็อย่างที่ผมบอกถ้าเราไม่ทำเนี่ย นกเอยสัตว์เอยตายหมด
ก็เป็นโครงการร่วม
ใช่ครับโครงการร่วมแล้วก็เดี๋ยวถ้าโครงการชลประทานทำก็เหมือนมาก็คือส่งให้นายอำเภออนุญาตส่งให้เขตห้ามล่าเข้าคณะกรรมการอนุญาต
อารยะเกษตร ดูตรงไหนตัวไหน
ตรงหัวใจตรง
ในหลักการไม่มีปัญหา
ตรงที่เป็นบ่อไซเดิม
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเฟสหนึ่ง สอง สาม สี่ขุดไปแล้วห้ากำลังจะดำเนินการหกกำลังจะดำเนินการนะครับมามาอยู่ที่กองดินมรดกของพี่ปราโมทก่อนเกษียณ มาเห็นแล้วคงจะช้ำใจมาเมื่อไหร่ก็เป็นกองดิน นะครับก็มีแนวคิดตอนนี้ทางอำเภอแม่ใจนะครับก็เลยเสนอโครงการนี้โดยกรมโยธาธิการนะครับเป็นเจ้าของเรื่องที่จะทำเป็นอารยเกษตร ซึ่งคณะกรรมการกระทรวงมหาดไทยนะครับได้รับคัดเลือกให้อำเภอแม่ใจเป็นตัวแทนของภาคเหนือตอนบนที่จะทำพื้นที่แปดสิบไร่ตรงนี้แล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบไร่กว่านี้รวมแล้วสามร้อยสี่สิบกว่าไร่
เอาอะไรไปลง
เป็นอารย
เอาอะไรไปลง
เกษตร นะครับ
เกษตรก็ทำโคกหนองนาเนี่ยโคกหนองนาโมเดลอะ
เพื่อ เฉลิมพระเกียรติถวายพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาส
แล้วเขาขุดร่องขุดอะไรแล้วก็โซนไหนจะปลูกผักปลูกปลาเลี้ยง
หกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษา ยี่สิบแปดกรกฎาคมหกเจ็ดนี้
ปลูกเนี่ยขุดเนี่ยผมว่า
นะครับเดี๋ยวส่วนรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทางพชกับโยธามาทางนี้นิดนึงครับพช
โคกหนองนา ลงออกแบบ โคกหนองนา
เดี๋ยวขอพช ได้มีแนวคิดเพราะว่า ตอนที่ก่อนที่เราจะทำเนี่ยเรามีการ brainstorming กันก่อนแล้วก็หลักคิดก็คืออย่างที่ท่าน ประธานอ่างบอกนะครับว่าทำแล้วใครดูแล ทำแล้วทิ้งไว้หรือไม่อันนี้จะนำเรียนว่าเรามีบ้านควายทั้งหมดสี่สิบเก้าครอบครัวเลี้ยงวัวควายอยู่ประมาณพันกว่าตัวดูแลโดยปศุสัตว์ที่เป็นทีมงานของกระทรวงเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพัฒนาเป็นอารยเกษตรอย่างไรเดี๋ยว เชิญท่านพชครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเรียนท่านคณะที่ปรึกษานะคะแล้วก็ทุกๆท่านนะคะในส่วนของพชแล้วก็ทางโยธาธิการนะคะได้ไปรับนโยบายแล้วก็ไปฝึกอบรมนะคะเรื่องของแนวทางการทำอารยเกษตรนะคะ จากเป็นพื้นที่หนึ่งในหกของประเทศนะคะอันนี้ก็ ทางหนองเลงทรายนี้ของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาก็ได้รับการคัดเลือกนะคะซึ่งเราก็ได้ไปออกแบบกับคณะที่ปรึกษาของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะก็ได้ออกแบบมาเป็นแนวคิดนะคะการน้อมนำศาสตร์พระราชาแล้วก็หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะเป็นรูปแบบของอารยเกษตรซึ่งคอนเซปต์ของเราก็คือจากนภาผ่านภูผาเลียบท้องนาสู่มหานทีนะคะเป็นคอนเซปต์นะคะที่น้อมนำจากในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ศึกษารักษาต่อยอดของรัชกาลที่สิบนะคะซึ่งประยุกต์มาจากรูปแบบของโคกหนองนานะคะซึ่งเราก็จะแบ่งทั้งหมดเป็นสี่โซนนะคะสี่โซน
อันนี้ป่ะ
ก็จะเป็นโซนโซนที่หนึ่งนะคะ
อันนี้ก็ยกออกไปเลย
โซนที่หนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวให้พี่สถาปนิกค่ะ
ประมาณนี้ครับ โซนที่หนึ่งก็จะเป็นโซนอ่า ผ่าน
จากนภา
จากนภานะครับโซนที่สอง จะผ่านภูผา โซนที่สามจะเรียบท้องนาโซนที่สี่ที่เราอยู่นี่ก็คือผ่านมหานาทีเป็นโซนที่สี่นะครับซึ่งเป้าหมายหลักของเราที่จะต้องทำให้สำเร็จภายในเดือนกรกฎานี้ปีเดือนมหามงคลนี้ก็คือในโซนที่สี่เป็นจุดนำร่องก่อนก็คือโซนสู่มหานาทีนะครับซึ่งจะ ซึ่งตอนนี้ปัญหาของเราก็คือ ทั้งสภาพภูมิประเทศสภาพดิน แล้วที่มีปัญหามากสุดก็คือเรื่องระยะเวลาในการพัฒนาซึ่งเป็นข้อจำกัดของเราที่ต้องทำโครงการ เฉลิมพระเกียรติให้แล้วเสร็จภายใน
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ
เชิญ
ค่ะ
รายละเอียดนิดนึงว่าเราจะทำอะไรบ้าง
ยกไปห้อง
จะจะทำโซนบ้านควายนี้ก่อนนะครับ
ค่ะก็คือโซนที่สี่ก็คือจุด
ตอนนี้โซนนำร่องก็คือโซนโซนที่สี่โซนนำร่อง
ยกยกมาพี่บอ
ของบ้านควายตรงนี้นะครับ
ยกมาพี่ ท่านสถาปนิกบี
ครับ
เออ
เก็บกิจกรรมแล้วนะ คร่าวๆนะครับในส่วนของที่จะดำเนินการ
เออเออเออ
ภายในกรกฎาคมนี้ก็จะประกอบไปด้วยเจ็ดกิจกรรมด้วยกันนะครับ
เออส่งเลย
โซนแรกก็คือโซนริมตลิ่งด้านฝั่งที่
มันก็บอกว่าเขตพอเลย อันพิจารณาการฟ้องอะไรกันต่อ
ติดกับเรานะครับก็โซนนี้เราจะทำเป็น
เออ เออ
แซนด์วิชปลาเพื่อที่จะ
อ่า
สร้างเป็นแหล่งอาหารให้กับ สัตว์น้ำนะครับในในบริเวณนะครับ โซนที่สองก็จะเป็น
ส่งโครงการไปเลยนะ
การปรับปรุง
โครงการที่เสนอคอรมอส่งไปเลย
สภาพของ
ส่งไปในไลน์
ปรับปรุง
ฮะ
และจัดการน้ำเสียภายในบริเวณหมู่บ้านควายนี้นะครับโดยจะจะทำคลองไส้ไก่และคลองลำเลียงน้ำเสีย
เดี๋ยวครับ บอกไม่แจกเขาก็ เสนอนายกจังหวัด
เข้าสู่ระบบบำบัดน้ำโดยธรรมชาตินะครับใช้เป็นระบบ
จังหวัด เข้าใจไหม
บ่อน้ำ ระบบผึ่งนะครับโดยใช้
โครงการคอรมอสัญจรน่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจ
ส่งเข้าจังหวัดแต่ต้องแจ้งกรมทราบเลยไง
พอเพียงก็คือใช้
เออกรมต้องสืบพิจารณาตัวไง
ศัตรูอะไรนะ
อาธรรมปรับอาธรรม
อาธรรมปราบอาธรรมนะครับก็จะใช้บำบัดโดยใช้ ผักตบชวานะครับแล้วก็ นำนำมาบำบัดเสร็จก็จะปล่อยลงสู่ พื้นที่แล้วก็นำมาใช้ในพื้นที่ สำ สำหรับการปลูกหญ้าเลี้ยงพืชนะครับโซนที่ กิจกรรมต่อมาก็จะเป็นโซนฟาร์มปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดไร่ เป้าหมายเบื้องต้นที่เราจะทำให้แล้วเสร็จเนี่ยก็ประมาณเจ็ดไร่โดยประกอบไปด้วยระบบส่งน้ำและก็ระบบกระจายน้ำรวมทั้ง ปลูกหญ้า เพื่อสำหรับ เป็นต้นพันธุ์และก็ขยายพันธุ์ในอนาคตต่อไปนะครับประมาณเจ็ดไร่ที่ มีความมุ่งหวังว่าจะต้องแล้วเสร็จก่อนกรกฎานะครับโซนต่อมาก็จะเป็นโซนงานปลูกป่านะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น เป็นแปลงสาธิตในการปลูกป่า สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง นะครับ ก็จะเป็นเป็นกลุ่ม นอกจากนั้นก็จะมีการกระจายไปไปในแต่ละส่วนของพื้นที่เพื่อที่จะช่วยกันบำรุง แล้วก็ให้ความร่มเงาแก่พื้นที่บริเวณนี้ด้วยนะครับ โซนต่อมาก็จะเป็นโซนปลูกผักสวนครัวนะครับ ก็จะเป็นการ การสาธิตในในส่วนของปลูก พืชผัก ไว้สำหรับทำกินในพื้นที่นะครับ ชาวบ้าน จิตอาสาต่างๆ ก็จะได้มาร่วมกัน ทำการปลูกและก็ดูแลพื้นที่ไปในตัวด้วยครับ
ค่ะก็คือในในการดำเนินงานตรงนี้นะคะหลักๆเราก็จะให้ทางกลุ่มที่เป็นผู้เลี้ยงวัวนะคะประมาณ สี่สิบเก้าครัวเรือนนะคะที่ที่อยู่ที่นี่แล้วก็บริหารจัดการที่นี่เป็นหลักแล้วก็ส่วนเสริมเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นประชาชนในพื้นที่ที่เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เรามุ่งหวังให้ที่แห่งนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ต้นแบบนะคะของสามารถที่จะให้ประชาชนเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ค่ะ
ครับก็ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ที่เราคิดเราทำกันเนี่ยร่วม จากข้างล่างแล้วก็ภาครัฐเข้ามาช่วยออกแบบตามวิถีภูมิสังคมที่นี่นะครับ แต่ปัญหาก็คือ กระทรวงมหาดไทยไม่มีงบประมาณ ให้แม้แต่บาทเดียว ท่าน เป็นหนึ่งในหก ครับที่รับคัดเลือกคัดเลือกแต่คัดเลือกให้นำเสนออารยเกษตร แต่ไม่มีงบประมาณ ให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาบูรณาการในพื้นที่ ซึ่งเรื่องขุดสระต่างๆเนี่ยทาง
ชลประทานกับอบจ.
ชลประทาน กับอบจ.ก็ช่วยกันรับผิดชอบ